สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ก็วันนี้ผมพามาดูกล้องวงจรปิดที่สวนเนาะ อพอดี ช่วงนี้ยังกลับสวนไม่ได้ก็เลยนี่แหละครับเอารีวิวของที่อยู่ในสวนนะแต่ทีนี้เราไปหน้าสวนไม่ได้มันจะไม่เห็นกล้องตัวจริงๆ แต่ผมมีภาพสดๆที่สามารถเปิดดูจากมือถือเนี่ยว่าเห็นบรรยากาศที่สวนเป็นยังไง ก็เลยเดี๋ยวพามาดูกล้องที่ผมใช้อยู่ที่สวน ก็สั่งจากใน Lazada เลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าผมสั่งจริงๆ ก็อยู่ใน list item ที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะ เดี๋ยวนะ อ่าเป็นกล้องตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็น outdoor ซี ซี ที วี แบบ พี ที แซด พี ที แซด ก็คือ Pan Tilt Zoom ก็คือสามารถหมุนซ้ายหมุนขวา หมุน รอบตัวได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา มันจะติดช่วงหลังอยู่ประมาณ ห้า องศาที่จะไม่เห็นนะครับ ติดตรงแป้น แล้วก็ก้มเงยได้ แปดสิบ องศา แล้วก็ฟังก์ชันของกล้องตัวนี้ก็ โอเคเลยครับ มีอินฟราเรดสามารถมองกลางคืนได้ มี เอ พี Hotspot ก็คือเราสามารถ Connect กับมือถือ แล้วก็ตั้งค่าอะไรพวกนี้อัปโหลดรูปจากกล้องวงจรปิดเราลงมือถือได้เลย หรืออัปโหลดวิดีโอก็สามารถลง ในมือถือได้เลยนะครับ เป็นฟังก์ชันต่างๆ ก็มี เอ พี Hotspot กันน้ำกันฝุ่น สามารถตั้งกลางแจ้งได้ On Web อะไรพวกนี้ผมไม่ลง detail เยอะเนาะ ก็พามาดูคร่าวๆก่อน แล้วสามารถถ้าไม่ที่สวนมี Wi-Fi ก็สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ อย่างตอนนี้ผมอยู่ที่นนทบุรีสวนผมอยู่ที่นครสวรรค์เนี่ยเราก็สามารถดูภาพสดๆได้ แต่ถ้าสวนไหนไม่มี Wi-Fi ก็สามารถใส่ เอส ดี card หรือ Memory ครับ ไว้ที่กล้องก็สามารถบันทึกได้ เจ็ด วัน สิบห้า วัน สามสิบ วัน อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของ Memory เนาะ อ่ะนี่ครับหน้าตา หน้าตาของกล้องตัวนี้ อ่ะผมให้ดูเนี่ย ก็สามารถหมุนรอบตัวเองได้ โอเค เราเราเห็นตัวกล้องคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ภาพสดๆจากที่สวนเนาะ โอเคครับ ก็ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยคลิปคลิปเนี้ยมัน ยังไม่ได้มีเอ่อคือยังไม่ได้กลับสวน ก็เลยยังไม่ได้สอนวิธีตั้งค่า ยังไง add ใส่มือถือยังไงออนไลน์ยังไง แต่อันเนี้ยให้ดูให้ดูภาพสดๆจากสวนก่อน อ่า ผมมาดู โอเค อันนี้เป็นภาพภาพกล้อง วงจรปิดตัวเมื่อกี้ที่ผมสั่งจาก Lazada สดๆจากมือถือเนาะ ก็สามารถสั่งหมุนได้ นะครับ เห็นเห็นภาพสดๆจากมือถือ อันเนี้ย คุณภาพของภาพตอนนี้เป็น เอส ดี ถ้าสมมติว่าเน็ตมันช้าเนี่ยเราสามารถปรับลงมาเป็น เอช ดี ก็ได้ ภาพมันจะ drop ลงนิดนึง แต่ความ smooth ของภาพจะเพิ่มขึ้น สั่งหมุนได้รอบเลยครับ มาเดี๋ยวผมกลับไปที่ เอช ดี เหมือนเดิม นี่ครับอ๋อเห็นแม่ผมอยู่ดิ อ่ะแล้วก็สามารถพูดคุยผ่านกล้องได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเปิดเสียงฟังแม่ก่อน อ่าแม่กับพ่อผมคุยกันอยู่พอดี ฮัลโหล อ่าได้แล้ว อัดอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ หัวเราะ นะครับเป็นภาพเรียลไทม์ที่สวนนะเนาะก็สามารถคุย โต้ตอบกับกับคนที่ที่บ้านได้เลยนะครับก็สามารถหมุนได้รอบเนาะผมก็พาดูบรรยากาศ ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอเคเลยครับใช้ได้ ค่อนข้างดี เราสั่งปิดเสียงก่อน อ่าอันนี้เป็นไมค์เนาะเราสามารถกดค้างแล้วก็พูดไปอีกฝั่งก็ได้ ตรงนี้เป็นปุ่มเสียง อ่าลองรีวิวกล้องเฉยๆแป๊บหนึ่ง โอเคอันนี้ก็สามารถปิดเสียงได้แล้วก็บันทึกได้เนาะ อันนี้เป็นการบันทึกภาพจากทางนู้น มาลงในมือถือเรา จริงๆผมบันทึกภาพกลางคืนไว้แล้วเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนี่อันนี้ก็จะไปอยู่ในอัลบั้ม ก็เป็นภาพที่เราบันทึกเมื่อกี้ ชัดแจ๋วครับ ก็ตัวละห้าร้อยเก้าสิบเก้าเองอ่ะคือรวมค่าส่งก็หกร้อยหน่อยๆค่าส่งสามสิบบาทได้มั้ง นี่อันนี้เป็นภาพกลางคืนที่ผมบันทึกไว้ก่อนหน้านี้เนาะ พอตอนคืนนะแสงมันน้อยกล้องมันจะปรับภาพ จากที่มีแสงเนี่ยเป็นอินฟราเรดก็คือจะมองสามารถมองเห็นในที่มืดได้ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยสามารถสั่งเปิดปิด ไฟที่กล้องได้ด้านกล้องจะมีไฟ ไฟอยู่เดี๋ยวผมกลับสวนได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูจากจากของจริงที่อยู่หน้าสวนนะเนาะ นะครับอันนี้ก็ลอง ลองบันทึกภาพกลางคืนดูก็สั่งดู เดี๋ยวผมใส่ภาพเต็มๆมาเลยอ่าอันนี้ลองเปิดไฟตอนนี้ไม่ได้เปิดเนาะ เปิดไฟหน้ากล้อง ก็ใช้ได้ดีครับกลางคืนก็มองเห็นได้ชัดส่วนอ่าตรงนี้ ตรงทางขวา ที่ติดกับผนังกระท่อมบ้านสวนผมเนี่ยมันจะเป็นตัวส่งสัญญาณ Wi-Fi คือบ้านกับกระท่อมเนี่ยอยู่ไกลกันประมาณ สี่สิบเมตรได้มั้งสี่สิบห้าสิบเมตร โอ้น่าน่าจะเป็นร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนคือมันอยู่ในแนวทะแยงอ่ะพื้นที่ขนาดประมาณสามไร่กว่า คือจากตัวบ้านมาถึงกระท่อมเนาะมันก็ค่อนข้างไกลแล้วทีนี้ Wi-Fi มันอยู่ที่บ้าน มัน สัญญาณมันอ่อนผมก็เลยสั่งตัวตัวที่ติดผนัง ตรงนี้อยู่ นะครับ ตรงเนี้ยร้อยกว่าบาทเองเพื่อกระจายสัญญาณจากที่ตัวบ้านมาถึงที่กระท่อมเนี่ยก็แรงจนสามารถดูกล้องวงจรปิดสดๆได้ ก็โอเคเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวไอ้ตัวกระจายสัญญาณเนี่ยเผื่อใครอยากได้เนาะร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทรวมส่งแล้ว ยังไม่ถึงสองร้อยเลยครับก็ส่งส่งไวด้วยนะไม่ไม่ใช่สินค้ามาจากจีนนะเนี่ยคือเหมือนสต็อกเขาอยู่ที่ไทย สองวันเองมันก็ถึงแล้ว นี่ อันนี้ก็เป็น ภาพกลางคืน ที่ผมบันทึกไว้เนาะเดี๋ยวผมลงไว้ในท้ายคลิปก็ ก็หมุนได้รอบเลยครับ นี่อันนี้ก็เป็นภาพสดๆ คือตัวกล้องสามารถตั้งค่าได้เยอะเหมือนกันนะ motion tracking ก็คือเราสามารถตั้งให้มันหมุนตามที่เรา เราแท็กได้ก็คือถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยตัวกล้องเขาก็จะหมุนตามสิ่งเคลื่อนไหวไป เดี๋ยวไว้กลับสวนได้รีวิวได้ชัดๆกว่านี้เนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้ละเอียดกว่านี้อ่ะส่วนฟังก์ชันก็มี ตั้งชื่อ Camera Setting อะไรพวกนี้ก็จะเป็น อ่า Image Rotate ก็คือกลับภาพ จากบนล่างซ้ายมาขวาอะไรเงี้ยมีไมโครโฟนที่ภาพมีตั้งเวลา Night Mode Motion Tracking แล้วก็ฟังก์ชันเฟิร์มแวร์ ก็ประมาณนี้ครับห้าหกร้อยโอ้โหภาพได้ภาพขนาดนี้เนาะคือคิดถึงสวนเมื่อไหร่ ก็สามารถเปิดดูได้ไว้จับขโมยได้ด้วยอ่าแล้วเวลา เขา detect อะไรที่มันขยับเคลื่อนไหวเงี้ยเขาจะส่งเขาจะเหมือนว่า อ่าส่ง alarm มาที่มาที่มือถือเรา นะครับ อ่าอย่างอันนี้ตอนหกโมงเห็นอะไรเคลื่อนไหวอันนี้เป็นแมลงบินผ่าน เขาจะอัดช่วงเวลานั้นนะแล้วก็ส่งกลับมาในมือถือเราด้วย ก็ค่อนข้างโอเคครับเนี่ยก็ ตอนตีหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นแมลงนะผมตั้งไว้อ่อนอะไรเงี้ยคือตอนแรกเขามืดอยู่พอมีอะไรเคลื่อนไหวปุ๊บเขาจะเปิดไฟทันทีปุ๊บ ถ้ามีขโมยอะไรเงี้ยมา มาในช่วงเวลานั้นเนาะก็ก็พอจะไล่ได้ครับใครเห็นอยู่ๆไฟเปิดเงี้ยก็ตกใจเนาะแล้วก็คนเห็นกล้องก็ไม่กล้าเข้ามาแล้ว ที่สวนผมมีอยู่สามรุ่นกล้องวงจรปิดเนาะเดี๋ยวผมมาไล่รีวิวให้ทีละรุ่น นะครับอ่าอย่างแม่ผมเดินเงี้ยกล้องเขาก็จะบันทึกแล้วก็ส่งมาให้ ก็ให้รู้ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ที่สวนแล้วก็จริงๆเราสามารถสั่งเขาหมุน เขาเรียกว่าไงอ่ากำหนดจุดหมุนของเขาได้แต่ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวไว้มีเวลาละเอียดละเอียดอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู sensitive อะไรเงี้ยก็คือถ้าเราตั้งไฮอะไรขยับนิดนึงเขาก็จะบันทึกแล้วก็ส่งกลับมาที่มือถือเราละ alert ก็คือการเขาเรียกอะไร สัญญาณเตือนอะไรพวกนี้สามารถสั่งได้ แล้วก็ schedule สามารถตั้งเวลาบันทึกได้ว่า ยี่สิบสี่คูณเจ็ด ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในหนึ่งสัปดาห์ alarm ก็จริงๆตั้งค่าไม่ยากครับ อันนี้ connect ผ่าน Wi-Fi ที่บ้านข้างหน้าอยู่ นะครับ นี่ตัวกล้องตรงนี้สามารถปิดเปิดไฟได้ เดี๋ยวผมกดปิด ตัวนี้ปิดเปิดไฟได้ อันนี้ตั้งแบบ auto คือถ้ามีอะไรผ่านตอนกลางคืนเงี้ยเขาก็จะเปิดไฟทันที ตัวภาพตั้งได้เป็น เอส ดี และ เอช ดี ตรงนี้ ตัวนี้เป็นกลับภาพ นี่ ถ้าสมมุติว่าเราเราตั้งกล้องในตำแหน่งที่มันสวนทางกันเนี้ยเราก็สามารถหมุนภาพได้ ตัวนี้เป็นเป็น cloud เนาะไอตัว cloud เนี่ยเหมือนว่าถ้าเราไม่มี memory เนี่ยเราสามารถซื้อ cloud ตัวนี้เพื่อบันทึกภาพบันทึกเสียงลงไปใน cloud แต่เสียตังค์เป็นรายเดือนรายปีอะไรเงี้ยก็ว่าไป ก็สามารถกด capture เป็นรูปก็ได้ อันนี้ก็เป็นรูปที่ลอง cap เมื่อกี้ นะครับสดๆเวลาผมให้ดูเลยผมเพิ่งบันทึกเนี่ย วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดเวลาสิบโมงห้านาที อันนี้เป็นภาพสดๆเลยเนาะ ตัวนี้เป็นกล้องบ้านลุงเนาะพอดี ตัวนี้ผม มันสามารถรวมกล้องไว้ในแอปพลิเคชันได้หลายตัวแต่ต้องเป็นเป็นกล้องแบรนด์เดียวกันเป็นกล้องยี่ห้อเดียวกันนะเนาะแต่ตัวเนี้ยผมไม่ใช่เป็น master ก็คือเป็นกล้องของบ้านลุงผม add มาไว้ในมือถือเพื่อทดสอบเฉยๆเราก็จะไม่สามารถสั่ง สั่ง pan ซ้ายขวาอะไรได้เพราะว่าตัวที่เป็น master เจ้าของบ้านเขาว่าเป็นของเครื่องของลุงเราก็จะดูได้อย่างเดียว ก็อยู่ที่ตาคีนครสวรรค์เหมือนกันครับผมก็ซื้อไปติดให้เขา ถูกมากครับตอนนี้อ่ามันก็จะมี alarm เตือนมาตลอดอ่าเก้าโมงห้าสิบแปดมีตอนนั้นมีอะไรผ่านอ๋อพอดีผม pan กล้องพอดี มันก็เลย alarm กลับเข้ามาที่มือถือ นะครับ ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะคิดถึงสวนเมื่อไหร่ก็สามารถดูได้ ก็ผมก็สั่งอย่างใน Lazada เนี่ยก็ลองดูรีวิวดูอะไรพวกเนี้ย มันก็เดี๋ยวนี้กล้องราคาถูกมากอ่ะตัวตัวแรกเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ที่สวนก็มีตัวหนึ่งจะติดไว้ที่หน้าบ้านเดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวให้ดูแต่ตอนผมซื้ออะซื้อมาปีกว่าจะสองปีแล้วมัน มันเป็นพันเหมือนกัน แปดเก้าร้อยมั้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น แบบบล็อกเดี๋ยวนะ แบบบล็อกก็คือไม่สามารถหมุนได้ เดี๋ยวให้ดูหน้าตา มีไหม เดี๋ยวนะครับ อ่ามันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่สามารถแผ่นซ้ายขวาได้ตั้งอยู่กับที่รุ่นเก่ามันจะเป็นแบบมีสายเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นตัวที่มี Wi-Fi อ่ะถ้าที่สวนเรามี Wi-Fi ก็สามารถใช้ได้อ่ะเนี่ยที่สวนมุมอีกตัวหนึ่งแต่เป็น Wi-Fi ไม่มีสายจะลักษณะหน้าตาแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้โอเคเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมมารีวิวมุมอื่นให้ดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกสองตัวคร่าวๆก่อนเนาะ อีกสองตัวอยู่ในแอปนี้ คือถ้ากล้องคนละยี่ห้อเนี่ยมันจะใช้แอปพลิเคชันคนละตัวกัน นี่อันนี้แบบหมุนไม่ได้ ก็จะตั้งอยู่หน้าห้องเก็บของ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่หน้าบ้าน ก็สามารถหมุนได้ตัวนี้ ก็เห็นบรรยากาศรอบสวน โอเคเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมมารีวิวสองตัวนี้ให้ดูกันต่อเนาะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ คือจริงๆ กล้องเดี๋ยวนี้ไม่แพงเลยเนาะ ถ้ามี Wi-Fi ถึงไม่มี Wi-Fi เราก็สามารถใช้ Memory เนาะบันทึกได้ส่วนในตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi อะไรเงี้ยถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเนาะเดี๋ยวผมเอาลิงก์มามาแปะให้แล้วก็ร้อยกว่าบาทครับกระจายสัญญาณได้ประมาณ ไกลไกลอยู่พอสมควรเดี๋ยว ว่างๆผมมาวัดระยะให้ดูแล้วกันว่ามันไกลขนาดไหนแล้วก็ทำให้กล้องเราสามารถใช้ได้ เนี่ยครับราคาเดี๋ยวนี้ถูกมากมันเมื่อก่อนในตัวหลายพันยุคแรกๆเป็นหมื่นเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานสาย ซี ซี ที วี มามาด้วยก็เลยพอมีความรู้เรื่องพวกนี้บ้าง ก่อนที่จะมาทำสายสื่อสารเนาะเป็นวิศวกรสื่อสาร ก็เนี่ยครับ ก็ยิ่งยิ่งถ้าสั่งในช่วงที่มีโปรโมชั่นเนาะวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งวันที่สองเดือนสองอะไรเงี้ยของ Lazada เขาว่าก็จะได้ส่วนส่วนลดเพิ่มขึ้น เนี่ยค่าจะส่งยี่สิบสองบาทห้าร้อยเก้าสิบเก้าเป็นหกร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเอง ก็ โอเคเลยครับ ก็ใช้ได้ดีตัวตัวข้างหน้าเนี่ยใช้มาปีจะสองปีแล้วส่วนตัวที่เปิดให้ที่รีวิวให้เนี่ยคือก่อนปีใหม่ผมเอาไปติดไว้ คือกะอยู่แล้วว่ากลับมาจากปีใหม่เนี่ย น่าจะเจอช่วงล็อกดาวน์โควงโควิดแรงอะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวคิดถึงสวนทำไงดีไม่รู้จะทำไงก็เลยอ่ะโอเคติดกล้องไว้ก่อนเผื่อเห็นพ่อเห็นแม่ไว้คุยกับพ่อกับแม่ได้ด้วย เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับพามาแนะนำกล้องวงจรปิดราคาถูกแล้วก็ใช้ได้จริงบางบางตัวเนี่ยแบบเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าไง ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็จะมีสามารถ ตั้งมันมันตัวกล้องเนี่ยติดแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วสามารถใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยแล้วก็สามารถใส่ซิมได้ด้วยแต่นี้ผมยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวจะสั่งมาลองให้ดูกัน อย่างนี้กล้องถูกครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพขี้เหร่อะไรดูได้ดูขโมย มีฟังก์ชันครบกันน้ำกันฝุ่นตัวไม่ถึงพันเลย ผมว่าก็ลองหากันมาใช้กันดู คือถ้าใครหาไม่เจอสั่งซื้อไม่เป็น คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปก็ได้ครับ หรือโทรมาทุกคลิปผมลงเบอร์โทร เบอร์ติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook Facebook Fanpage ไลน์ ไอ ดี แม้กระทั่งโทรศัพท์ผมก็ลงไว้ ก็สามารถ inbox มาคุยกัน หรือไม่สะดวก inbox ก็โทรมาได้เลย เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้พามาดูบรรยากาศที่สวนผ่านกล้องวงจรปิดครับผม ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนใครมีคำถามคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ในใต้คลิปได้เลย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ